หงส์แดงลิเวอร์พูลผงาดแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ มาครองได้สำเร็จ เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีและเป็นสมัยที่ สิบเก้า ใช้เวลาในการรอคอยแชมป์นี้มานานถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสิบหก วัน ถือเป็นการรอคอยที่ยาวนานเหลือเกิน จากผลการแข่งขันเมื่อค่ำของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา เรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปพลาดท่าปราชัยให้กับสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ถึงถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หนึ่งประตูต่อสอง ทำให้ลิเวอร์พูลพังงาดคว้าแชมป์ได้อย่างแน่นอนแล้ว แม้จะเหลือเกมอีกถึง เจ็ด เกมด้วยกัน แต่ด้วยคะแนนที่ขาดลอยเพราะลิเวอร์พูลนั้นมีคะแนนถึง แปดสิบหก แต้ม ทิ้งห่างแมนซิตี้ไปไกลถึง ยี่สิบสาม คะแนนแล้ว ขณะที่เหลือคะแนนให้ล่าอีกแค่ ยี่สิบเอ็ด คะแนนเท่านั้น ตอนนี้ก็เป็นแชมป์ที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์จากเกมที่เหลืออยู่ เจ็ด นัด ทุบสถิติเดิมคือ ห้า เกมไปอย่างราบคาบแต่ใช้การเตะนานที่สุดเนื่องจากฤดูกาลต้องหยุดไปเพราะโควิด สิบเก้า ถึง สาม เดือน ทีมของเจอร์เก้นคล็อปโชว์ผลงานได้อย่างไร้เทียมทานด้วยการลงเล่น สามสิบเอ็ด นัดในลีก คว้าชัยชนะได้ถึง ยี่สิบแปด เกม เสมอไป สอง และแพ้ หนึ่ง ซีซั่นนี้ถือได้ว่าลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จมาก เพราะพวกเขาได้สร้างสถิติต่างๆไว้มากมาย เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง คือลิเวอร์พูลออกตัวได้ดีที่สุดมีถึง หกสิบเอ็ด คะแนนจาก ยี่สิบเอ็ด เกมแรกพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นคะแนนที่มากที่สุดในท็อปไฟว์ลีกหลักยุโรปในจำนวนนัดที่เท่ากัน นอกจากนี้พวกเขายังได้เพิ่มสถิติตัวเองด้วยการเอาชนะอีก หก นัดรวดเป็น ยี่สิบเจ็ด นัด ก่อนจะมาสะดุดแพ้วัตฟอร์ดจนหมดลุ้นสถิติแชมป์ไร้พ่ายนั่นเองสอง ลิเวอร์พูลเอาชนะในทุกทีมในลีกหนึ่งฤดูกาลซึ่งสามารถเอาชนะทุกทีมที่เจอกันได้ในฤดูกาลนี้ สิบเก้า ทีมในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ของสโมสร สาม คือลิเวอร์พูลมีแต้มที่มากที่สุดในจำนวน สามสิบแปด เกม ซึ่งระหว่างช่วงครึ่งหลังฤดูกาลก่อนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ที่ชนะท็อตแนมฮอสเปอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งนับเป็นช่วง สามสิบแปด เกมลิเวอร์พูลสามารถทำได้ถึง หนึ่งร้อยสี่ คะแนนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ทำลายสถิติแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีที่เคยทำไว้ที่ หนึ่งร้อยสอง คะแนนในจำนวนเกมที่เท่ากัน สี่ คือลิเวอร์พูลนั้นมีแต้มนำอันดับสองมากที่สุด ซึ่งเคยทำแต้มทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่สองได้ถึง ยี่สิบห้า คะแนนในฤดูกาลนี้ ซึ่งก็ไม่เคยมีทีมไหนที่ทำช่องว่างได้มากขนาดนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก ห้า ลิเวอร์พูลเอาชนะติดต่อกันในแอนฟิลด์ได้ถึง ยี่สิบเอ็ด เกม เอาชนะสถิติแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยี่สิบ เกม ที่ทำได้ระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง นั่นทำให้ลิเวอร์พูลนั้นชนะในบ้านติดต่อกันมากที่สุด หก ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยคว้าแชมป์ทั้งที่ยังเหลือแมตช์อีกถึง เจ็ด เกม โดยเจ้าของสถิติก่อนหน้านี้คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง และแมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สอง พันสิบแปด ที่คว้าแชมป์ก่อนจบฤดูกาล ห้า เกมและ เจ็ด คือลิเวอร์พูลยังมีลุ้นทำสถิติเสียประตูน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์เป็นอันดับสอง เพราะตอนนี้พวกเขาเสียไป ยี่สิบเอ็ด ลูก ซึ่งหาก เจ็ด นัดที่เหลือพวกเขาไม่เสียประตูเลยจะทำสถิตินั้นได้ ส่วนสถิติอันดับหนึ่งเสียประตูน้อยที่สุดเป็นของเชลซีที่เคยเสียไปเพียง สิบห้า ลูกในฤดูกาล สองพันสี่ ถึง สองพันห้า อย่างไรก็ตามปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการคว้าแชมป์คือเสียงเชียร์ของเหล่าเดอะคอปที่อยู่เคียงข้างสโมสรไม่ว่าสถานการณ์ของทีมจะเป็นอย่างไรตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมีแรงสนับสนุนจากแฟนบอลทั่วโลกที่พร้อมเดินเคียงข้างสโมสรตามสโลแกน You Never Walk Alone